ที่จะแตกดับ ความรู้สึก เราควบคุมไว้แล้ว เราถ่ายเทดีแล้ว เราฝึกดีแล้ว และที่สำคัญ การจากไป จากบ้านหลังนี้ เราจะไปแต่ความอิ่มเอิบใจ มีความสุข สีขาวไม่พูดถึงความดีงาม งดงามเสมอ พื้นฐานแห่งศีลพรหมวิหารสี่ควบคุมรู้เท่าทันอารมณ์ แต่สิ่งที่พูดถึง นั่นหมายถึงวิบากที่สร้าง กรรมที่กระทำก่อนจะตื่นรู้ตื่นธรรม เพราะฉะนั้นให้เราดึงตัวเองมา มีกรอบของศีล ศีลเป็นบาทฐานแรก ศีล 5 ข้อเป็นพื้นฐาน ข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ ข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ ข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อ 4มี4ข้อ ไม่พูดปด พูดหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ ข้อ 5ไม่ดื่มของมึนเมา แม้กระทั่งการสนับสนุนทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องดูใครหรอกนะ ดูตัวเรานี่แหละ เราจะเป็นผู้จากไปแบบสมบูรณ์แบบ ไม่เกิดแล้ว เบื่อหน่ายแล้ว เห็นสังขารแล้ว มันไม่เที่ยง เกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์ทรมาน เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเล่า เรียนรู้แล้วเรียนรู้เล่า ไม่ว่าจะเป็นกิเลสตัวไหนมากระทบ รักมากก็ทุกข์ รักกับลูกกับหลานก็ทุกข์ รักกับสามีก็ทุกข์ รักกับเพื่อนก็ทุกข์ เมื่อกรรมมันส่งผล เพราะฉะนั้นรู้เท่าทันรักเสีย รักแบบพรหมวิหารสี รักแบบเมตตากรุณา รักแบบให้ไม่มีที่สิ้นสุด รักแบบศีลแบบธรรม รักแบบรู้เท่าทันกรรม ที่จะก่อเกิดแห่งบ่วงพันธนาการ รักแบบให้ไม่มีที่สิ้นสุด รักแบบเตรียมตัวไม่เกิดแล้ว รักแบบรู้เท่าทันและวางลงเป็น อย่าก่อบ่วงให้กัน ถ้าปรารถนาชาติสุดท้ายจริงๆ อาจารย์และน้องหญิงมารับคน คนบุญเท่านั้นไม่ใช่ทุกคน บางคนมารู้มาเห็นแต่จิตวิญญาณสู้กิเลสไม่ได้ ทุกคนต้องสู้กิเลสเอง มาเป็นนักรบเอง นักรบอีกครั้งหนึ่ง กล้าหาญอีกแบบหนึ่ง รบจิตวิญญาณ ลบพลังงาน ลบกิเลส สิ่งที่จะฟาดฟันกิเลสได้ นั่นก็คือ เมตตา พรหมวิหารจงมีไว้ รู้เท่าทัน เกิดขึ้น ตั้งอยู่เดี๋ยวดับไป ใช้สติปัญญาฐานแห่งสติตั้งมั่น ไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะลุก จะพูดจะคุย แม้ขณะนอนหลับ จิตวิญญาณนั่นต้องอยู่ในกรอบศีลให้ได้ เพราะฉะนั้น ผู้เดินทางสายนี้ จะเป็นบุคคลที่เตรียมทางเข้าสู่จิตวิญญาณขั้นสูง พลังงานที่สูงส่ง จะมาคุ้มครอง จะมานำพา จะพาไปในสิ่งที่ไม่ต้องเวียนวนอีก เพราะรู้ เพราะเห็น รู้ว่าทุกข์ แต่เราจะใช้สติใช้ปัญญาแก้ไข เปลี่ยนจากทุกข์ เป็นการให้อภัย ให้ความรัก ให้เมตตา เมื่อรู้เท่าทัน พลังงานนั่นก็หายไป ให้อภัยกันเถิด พยาบาททั้งปวง วางลงเสีย สละ ยุคแผ่นดินเลือดไป สานต่อมานานแล้ว จบสิ้นที่แผ่นดินธรรม เป็นมนุษย์ตัวอย่าง เรื่องศีลเรื่องธรรม อาจารย์ จะทำคนเดียวไม่ได้นะ อาจารย์จะกล้าหาญคนเดียวไม่ได้ อาจารย์ตามหา5 ล้านดวงจิตมาเป็นมนุษย์ จิตวิญญาณนักรบเก่าฮึดสู้ไว้ สู้กับศีลกับธรรม สู้กับความไม่ดีทั้งปวง จะอายทำไม รักษาศีลห้าผิดตรงไหน รักษาให้ได้แม้กระทั่งข้อวาจา สำคัญมาก เพราะมวลมนุษย์ไม่มีศีล โลกใบนี้มันถึงอยู่ยาก จิตวิญญาณมันไม่สว่าง เพราะมีแต่กิเลส ไม่เบาบาง จงเป็นนักรบแห่งจิตวิญญาณ บางทีชาติสุดท้าย บุคคลนี้ก็ต้องไปใช้กรรมในพื้นที่นี้ บุคคลนี้ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับคนนี้ บุคคลนี้ต้องมีญาติมีครอบครัวแบบนี้ ตามกรรมที่สร้างไว้ อาจารย์ก็มีกรรมของอาจารย์ ก็ต้องเวียนไปตามพลังงานเพื่อบอกข่าวผู้คน และวันหนึ่ง สิ่งต่างๆจะถูกคัดสรร สวรรค์จะคัดคน ถ้าเราไม่เร่ง ส ดงความกล้าหาญในการมีศีลมีธรรม ลูกหลานพี่น้องครอบครัวเพื่อนจะอยู่เช่นไร ถ้าเขายังรู้ไม่เท่าทัน เมื่อสวรรค์คัดคนแรงเหวี่ยง กลับไป ไม่มีทางกลับมาได้ เพราะเขาถูกคัดสรรแล้ว มีแค่ อยู่รอด และสูญเสีย นี่คือกฎตายตัว ของการลงมาของเหล่าเทพเทวดา ไม่มีเอ็นเอียง ไม่มี เห็นแก่ใคร มีแค่อย่างเดียว พลังงานเที่ยงตรง กฎแห่งกรรมเที่ยงตรง พระยาธรรมมิกราช ผู้มากอบกู้ จิตวิญญาณขั้นสูง มีแต่ความเที่ยงธรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วก็รับไปเอง ไม่ได้ทำอะไร เพราะฉะนั้น จิตวิญญาณนักรบจงตื่นเถิด จับมือเดินด้วยกัน เร่งสร้างพรหมวิหารสีนั่นคือบารมี จิตวิญญาณของเรา กิเลส รักโลภโกรธหลงรู้เท่าทันสลัดให้ดับเสีย ดับแล้วกิเลสด้วยตนเองนี่คือการลงมา รู้เท่าทันโกรธ ตัวโกรธเกิดขึ้น ดับด้วยการให้อภัยเสียเมตตาเสีย โลภเกิดขึ้น สลัดมันด้วยการให้ทาน เพราะฉะนั้นรักโลภโกรธหลงรักก็รู้ว่ารัก รักพอประมาณรักให้มีสติรักไม่พอประมาณเป็นหลงไปอีกหลงทางไปแล้ว ไม่ได้ไปแล้ว สิ่งต่างๆสร้างด้วยตัวเอง ประพฤติปฏิบัติด้วยตนเอง บุญถึง บุญถึง แต่ถ้าไม่ปฏิบัติไปไม่ได้ บุญถึง ถ้าไม่ทำตาม ออกนอกเส้นทางไปไม่ได้ บุญถึง มารู้ไม่เห็น แต่ไม่ดูตนเอง ทุกขณะจิตให้อยู่ในศีล ก่อวิบากขึ้น สุดท้ายไปไม่ได้5 ล้านดวงจิตจะหลุดตะแกรง 1.5 ล้าน ทำใจไว้แล้ว ทำใจไว้แล้ว เขามีบุญเท่านั้น แต่ ที่เหลือจะรอดตะแกรง อาสามาแล้ว ทำให้ได้ จิตวิญญาณเติบโต เติบโตด้วยตนเอง อาจารย์ชี้นำ อาจารย์ ได้แค่ชี้นำกรรมของเรา วิบากของเรา มีอุปสรรคมีปัญหาแก้ไขให้ได้ เป็นครูผู้ชี้นำจิตวิญญาณเทพผีมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นครูได้ ชี้นำได้ สอนได้ แต่ต้องมีคลื่นบุญ มีคลื่นความดีเท่านั้น ไม่มีคลื่นคุยด้วยไม่ได้ คนละทางบุญไม่ถึงกัน ต้องปิดหน้าออก มองไม่ได้ บุญน้อย เพราะฉะนั้น จงเป็นผู้สร้างบุญทุกขณะจิต การสร้างบุญไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทอง แสดงความกล้าหาญในจิตวิญญาณลุกขึ้นมารักษาศีล ศีลบาทฐานคือศีลห้าข้อ เอาให้ได้ เพราะยุคหน้าก็ใช้ศีลห้านะ